สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาววัวมันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ ศรีตาฟาร์มนะครับ ฟาร์มของผมนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หรือถ้าจะมานะครับ ให้ปักหมุด ใน Google Map ว่า ฟาร์มวัวเซียนูนะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับผมจะพาพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ พามาดู ผลงานของ เจ้า RED BULL นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับ ผมขอฝากช่อง YouTube นะครับ ช่อง KNC ศรีตาฟาร์มนะครับ แล้วก็เพจ KNC ศรีตาฟาร์มนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับ คอยกดไลค์ คอยกดแชร์ คอยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปกันต่อๆไปนะครับ ครับวันนี้นะครับ จะพามาดู ผลงานของ เจ้า RED BULL นะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับ จะเป็นเลือดร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นเพศเมียนะครับ ก็ได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ อีก ประมาณ ไม่กี่วันแล้วครับ จะได้เดือนแล้ว นี่ครับ เป็นเพศเมียนะครับ ครับ ดูซี่นะครับ จะเห็นได้ชัดเลยครับ ซี่เขาจะเด่นนะครับ ซี่ข้อง ลูกวัวตัวนี้นะครับ จะแดงกว่าแม่ อีกหนึ่งเท้านะครับ เพราะว่าเจ้า RED BULL นี้ ทั้งพ่อทั้งแม่เข้า เป็นแดงทั้งซ้ายครับ นี่ครับ ดูกันชัดนะครับ นี่ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่จะเป็นแม่ของเขานะครับ ดูครับดูลำตัวนะครับ ดูลำตัวนะครับ นี่เนี่ยคอกเข้าไม่ได้อยู่ กลางแดดก็เลยดูมัน ดูไม่ค่อยสีแดงเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอยู่ กลางแดด จะชัดกว่านี้นะครับ ดูครับนี่ ดู ใช้ได้เลยครับตัวนี้ ดูเลยครับก็ถ้าเป็นเพศผู้ก็ใช้ได้ครับดูก็นะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดู ไม่ค่อยนานนะครับเพราะว่า ต้องติดธุระนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ วันนี้ผมก็เสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจะไปนะครับผมขอฝากช่อง YouTube อีกทีนะครับช่อง KNC นะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับคอยกดไลค์คอยกดแชร์คอยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ